ครับผม เพลง เรารักพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันสำคัญ ของประเทศเรานะครับ วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ทาง ปฐมอโศกเราก็มีแจกของฟรีมากมายนะครับส่วนทางใกล้ๆผมนี่ก็จะ มีการแจกน้ำนะครับ น้ำผลไม้นะครับจากบ้านทรายทองโดยคุณทรายแล้วก็ เจ้าหน้าที่อสม.เราก็มาช่วยแจกนะครับส่วนทางขวานะครับขายต้นไม้ก็ลดราคานะครับ ลดราคาลงมาในการขายต้นไม้นะครับตอนนี้คนคับคั่งเลยครับ เรารักพระเจ้าอยู่หัวครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวง ของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาเสสอง ก้องไกล ทรงสถิตทุกดวงใจ เรารัก พระเจ้า อยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจ พ้องไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำกว้านทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาเสสอง ก้องไกล ทรงสถิตทุกดวงใจ เรารักพระเจ้า อยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจ ของไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ครับผม เรารักพระเจ้าอยู่หัวครับ